สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้ สิพามาเฮ็ดแจ่วซอยจุ๊ครับ เนื้อจุกับตับ ผ้าขี้ริ้ว ให้ลูกชายใหญ่เขาจวดให้คือเก่า น้ำเพียต้มมาแล้ว เดี๋ยวจิปรุงแจ่วครับ เริ่มจากใส่บักพริก คนๆนัวๆ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหลายๆจะมันอวดตัว น้ำปลาครับ ดีขม ขมพอสำนึงลูกชายใหญ่เขาบ่ค่อยแห้ง แป้งนัวครับ นิดหน่อย
มันไม่ใช่จักรยานยนต์เหรอ
อวดตัวแล้วไปนี้
ทุกทีกูจะเขียนว่าจักรยานยนต์นะในหัวข้อ
ผักเขาก็จะมี ใบมะกรูด หั่นฝอยซอยๆ หอมแดงแล้วก็มีต้นหอมกับ ใบผักหอมเปรย์ครับ ใส่ลงไปเลย แจ่วซอยจุ๊ หอมขี้เพียเด้ ให้ลูกชายใหญ่เขาจัดการครับคนอ้วตัว
ไปกี่คนละมันเนี่ย
ขมคักเลยแซ่บอีหลีว่ะ ขมรสหวาน
ไอ้เพื่อนมันอยู่ใน
ไปครับผักกับเขาก็สิมี ผักกาดขาวบักถั่ว ผักกาด แนวขมบ่มีหรอกเพราะว่าแจ่วมันขมแล้ว เดี๋ยวไปแซ่บไปนัวกับลูกชายใหญ่เขาสิ จัดโชว์ให้เบิ่ง
สวัสดีครับ พบกับผมไอ้เบิ้ลอีกเช่นเคยครับ พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้ พ่อเขาเฮ็ดซอยจุ๊ ให้กินครับผม กับแจ่วข้นๆครับผมมื้อนี้ โอ้โห อาหารสิงโต ผักกับก็นี่ครับผักกาด ถั่วครับมีซ้ำนี่แหละครับนี่ไม่มีมะระ มะระไม่เป็น ลงมือเลยครับพี่น้อง ทุกคน เริ่มที่อะไรดี เนื้อครับ สดๆ เนื้อสดๆครับผม มาครับพี่น้อง กับแจ่วข้นๆ แจ่วข้นๆ โอ้ยตอนไงบด น้ำมาแหลก สุดยอดครับหวานหวาน โอ้โห30 กลีบ30 กลีบครับ กับเนื้อ นี่ หาได้กีกับเนื้อครับ พันเนื้อก่อน พันเนื้อครับกับแจ่ว คนๆขมๆ จัดไปครับผม แซ่บมากครับ มาได้ครับเด้อพี่น้อง ตับ สดๆแดงครึ่งๆอยู่มัน หางสิงโต แจ่วสุดยอดเลยครับคน เผ็ดกำลังดี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยครับ ซับตะไคร่น้ำแน่ครับ ฝากติดตาม ผลงานครั้งต่อไป นี่ครับ เนื้อ มังแก้วพี่น้องมังแก้ว คนยศ แซ่บแซ่บ ตอนนี้ครับยำบแหลก
30 กีบพันตับไปที่นั่น เอ้ยพันผัก
เอาไป นี่ครับ30 กีบ 30 กลีบพันตับ โอ้30 กลีบ พันตับครับ จัดไปครับผม เนื้อหน่อยตบๆ นี่ แก้วคุณๆหลายๆ จัดไปครับผมพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง กำลังแซ่บเลยครับ มีตอนใหญ่ๆเลยเนาะ เบิ่งครับเนื้อแดงๆมัน แจ่วข้นๆ ตักสดเลยแบบ เล่อะไรกันครับ ตักสดเลยพี่น้อง ไปครับผม ต่ำไหมน่ะ สุดยอด กดไลค์กดแชร์นั่นเลยนะครับเด้อพี่น้อง ฝากติดตามด้วยครับ นี่มาซอยจุ แซ่บๆครับผม
กี่นาที
แปด
รวมของน่าจะถึง10แล้วมั้ง ว้าว
เป็นแล้วครับเป็นแล้วครับ นะครับ คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วจะไป คำสุดท้ายครับ30 กีบครับเนื้อครับผม จัดไปครับผมจัดไป ครับมื้อนี้สำเนียงไปสำเนียงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับซอยจุมื้อนี้ครับผม พ่อลูกทำกินในถิ่นไทย ขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับผม
ไป